5 พฤติกรรมที่ทำให้เรานั้นติดเชื้อได้ง่าย ภูมิคุ้มกันของเราอ่อนแอลง มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ เก๋เป็นอดีตพยาบาลนะคะ ที่จะมาแชร์ความรู้ข้อมูลการดูแลตัวเองเบื้องต้นให้กับเหล่าแม่บ้านและทุกคนได้รู้กันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือ อาหารหวานๆค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าน้ำตาลนะคะ เป็นตัวร้ายมากๆที่ทำให้ภูมิคุ้มกันของเรานะคะ อ่อนแอลงได้โดยที่ว่าน้ำตาลเนี่ยจะไปกระตุ้นให้เกิดการอักเสบทั่วร่างกายค่ะ ทำให้ระบบเลือดหรือว่าระบบภูมิคุ้มกันต่างๆเนี่ย ทำงานได้ไม่ดีนะคะ อ่อนแอลง และทำให้เรานะคะติดเชื้อได้ง่าย แล้วก็ถ้าเรามีจุดอ่อนแอตรงไหนนะคะ น้ำตาลก็จะไปกระตุ้นให้เกิดโรคได้มากขึ้นนะคะ เช่นสมมุติว่าเรามีแผลนิดนึงนะคะ แล้วเราทานหวานมากๆเป็นประจำ การหายของแผลก็จะช้า แล้วก็การฟื้นฟูก็ช้านะคะ อย่างเช่นผู้ป่วยเบาหวานนะคะ เพราะว่าในผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยน้ำตาลในเลือดเขาสูงมากๆใช่ไหมคะ แผลของผู้ป่วยเบาหวานนะคะ จะหายช้ามาก หรือถ้าเป็นแบบที่ปลายมือปลายเท้านี่ก็คือแบบบางคนเนี่ยถึงกับต้องตัดขาเลยนะคะ น้ำตาลเนี่ยเป็นตัวที่ ทำให้กระตุ้นการอักเสบมากขึ้น และกระบวนการหายของแผลเนี่ย ช้าลงมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ ถ้าเราอยากให้ร่างกายของเราแข็งแรงไม่ติดเชื้อง่ายนะคะ พยายามลดหวานลงนะคะ เก๋มีทำคลิปเรื่อง 5 เทคนิคพิชิตการติดหวานไว้นะคะ เดี๋ยวจะ ใส่กาดตัว i ไว้ข้างบนนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ก็กดลองไปดูได้นะคะ อย่างที่2นะคะ ก็คือการดื่มแอลกอฮอล์นะคะมากนะคะ แอลกอฮอล์เนี่ยนะคะ จะทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยอ่อนแอลงนะคะ ทำให้เลือดของเราเนี่ยเป็นกรดมากขึ้นด้วยนะคะ ภาวะที่เลือดของเราเป็นกรดนะคะ จะทำให้เราเนี่ยติดเชื้อได้ง่ายนะคะ ข้อ3ก็คือการสูบบุหรี่ค่ะ การสูบบุหรี่ทำให้ปอดของเรานะคะไม่แข็งแรงนะคะ การแลกเปลี่ยนออกซิเจนก็ได้น้อยนะคะ แล้วก็ทำให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยทำงานได้แย่ลงแล้วด้วยนะคะ เพราะว่า เม็ดเลือดของเราเนี่ยมันก็ไม่สะอาดนะคะ เต็มไปด้วยสารที่อยู่ในบุหรี่นะคะ ก็ พยายามลดบุหรี่ลงนะคะ เพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้น อย่างที่4นะคะ ก็คือการนอนดึกค่ะ การนอนน้อยนะคะ นอนดึกนอนไม่เพียงพอนะคะ จะทำให้ร่างกายของเรานะคะทรุดโทรมลง ระบบภูมิคุ้มกันของเรานะคะ ทำงานได้อย่างไม่เต็มที่นะคะ และถ้ามีสิ่งแปลกปลอมหรือเชื้อโรคเข้าไปนะคะ ภูมิคุ้มกันของเราจะทำงานได้ไม่เต็มที่นะคะ เราก็จะสู้กับเชื้อโรคได้ไม่ดีก็ทำให้เราติดเชื้อได้ง่ายนั่นเองค่ะ อย่างที่5นะคะก็คือการดื่มเครื่องดื่มหรืออาหารที่เป็นทำให้ร่างกายนะคะมีภาวะเป็นกรดนั่นเองนะคะ ภาวะกรดเนี่ยนะคะส่งเสริมให้ร่างกายของเราติดเชื้อได้ง่ายขึ้นนะคะ สิ่งนั้นก็คืออะไรบ้างนะคะ ก็คือพวกน้ำอัดลม น้ำหวานนะคะ แล้วผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบคอนแฮมลูกชิ้น อะไรก็ตามนะคะที่แปรรูปนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็จะทำให้ร่างกายของเราเป็นกรด แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าห้ามทานเลยเด็ดขาดนะคะ มันก็จะมีวิธีแก้นะคะ ก็คือ กินอาหารที่มีฤทธิ์เป็นด่างเข้าไปนะคะ ง่ายๆเลยก็คือมะนาว บางคนแบบอ้าวมะนาวไม่ได้เป็นกรดหรอ มันเป็นกรดโดยธรรมชาตินะคะ แต่พอเข้าไปในร่างกายเราแล้วนะคะ ผ่านการย่อยแล้วเขาจะเป็นด่างค่ะทุกคน การดื่มน้ำมะนาวตอนเช้านะคะ ผสมน้ำนะคะ 1 แก้วก็จะช่วยให้เราเนี่ยปรับสมดุลความเป็นด่างในร่างกาย แล้วก็ยังได้วิตามินซีด้วยนะคะ ทุกคนมีประโยชน์มากก็แนะนำให้ ทานน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คือผักผลไม้ใบเขียวต่างๆนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไปทานอาหารที่ มีความเป็นกรดนะคะ เราก็ควรจะกินผักผลไม้ค่ะตามเข้าไปเยอะๆด้วยนะคะ เพื่อจะได้แบบว่าไปทำให้ร่างกายของเรานะคะ มันสมดุลนั่นเองนะคะ ก็แต่ทางที่ดีเนี่ย ถ้าจะให้สุขภาพดีระยะยาวก็คือ ก็พยายามลดละ แล้วก็ค่อยๆเลิกไปนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยไม่ตึงเครียดเกินไปนะคะ ไม่ต้องกดดันนะคะ ก็ถ้าเรากินเนื้อเยอะหรือว่ากินน้ำต่างๆที่มันเป็นด่างน้ำอัดลมเยอะน้ำหวานเยอะนะคะ ก็ ทานผักผลไม้เข้าไปเยอะๆด้วยนะคะ ก็จะช่วย บรรเทาภาวะกรดในร่างกายของเราได้นะคะ นี่ก็คือ 5 อย่างนะคะที่ทำให้ร่างกายของเราอ่อนแอลง ติดเชื้อได้ง่ายนะคะ ในช่วงนี้ก็พยายามลดลงหน่อยนะคะ ช่วยร่างกายของเรานะคะ เพื่อเราจะได้มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงขึ้นไม่ติดเชื้อง่ายนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ปลอดภัยและสุขภาพแข็งแรงนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เก๋ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ